ในหมู่บ้านละลินแห่งนี้นะครับทุกบ้านทุกหลังคาเรือนนะครับต่างานฉีดหรือทอดน้ํายากําจัดยุงและแมลงตรงไหนเป็นกรณีพิเศษนะครับโดยตัวรู้เด้งทีมงานสสวันอยู่บำรุงนะครับต้นองไปพาหน้าบ้านของท่านทมาส่งไปใช้บริการได้เลยนะครับทุกบ้านทุกหลังคาเรือนนะครับถ้าท่านใดที่มีเสื้องอาภรหรือภาชนะต่างๆที่ตากบนหน้าบ้านนะครับจะหาว่าท่านได้ที่เขียวการละทันอยู่ขนาดนู้นถ้าท่านเก็บเสื้องอาภรณ์หรือภาชนะ ได้ของปลมาเชื่อเก็นนะครับเนื่องจากว่าเราจะจัดคนแล้วาจจะมีสิ่งเก็สอุปสรรพรันันได้นะครับวันนี้ผมเบิชัยกิตเกษตมนะครับต้องกราบขอบคุณพี่พง์นะครับผู้จัดการหมู่บ้านละลินนะครับติดต่อประสานงานระยะยาววัดสวนลุงลงผมบิรชัยกิตเกษตมนะครับในการราบประทานจะนและัเลใหับ ท่าทุกข์หาเลยท่านก็พยายามจะกินน้ำลายมืท่ตกานที่แตกนะครับรถมาขาสอสอวันจุลดวงเดินทานมาปั้นของท่านคือ